หลวงปู่ยิ้มจันทโชติหรือหลวงพ่อเฒ่ายิ้มชื่อที่นิยมเรียกนามของท่านจนเป็นที่คุ้นเคย กัน หลวงปู่ยิ้ม ท่านเป็นคนเมืองกาญโดยกำเนิด เกิดที่ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อปี ศ. 2387 เป็นบุตรของนายยิ่งและนางเปี่ยมในตระกูลชูชั่นยา พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวพิมพ์ใหญ่ ชะลูด สร้างขึ้นก่อนปีพ.ศ. 2453 เพื่อแจกจ่ายให้ผู้ที่ต้องการนำไปใช้ติดตัว พุทธลักษณะเป็นพระปิดตาแบบภควัมบดีสร้างด้วยเนื้อผงสีขาวออกเหลือง และเนื้อผงสืออกดำจัดเป็นพระหายากและเป็นที่แสวงหาของคนทั่วไปด้วยจำนวนการสร้างที่น้อยนิดจึงเป็นพระหายากในปัจจุบัน จำนวนการสร้าง ไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ พระสังกัจจายหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวพิมพ์อุ้มทอง สร้างขึ้นก่อนปีพ.ศ. 2453 เพื่อแจกจ่ายให้ผู้ที่ต้องการนำไปใช้ติดตัว พุทธลักษณะเป็นพระปิดตาแบบภควัมบดีสร้างด้วยเนื้อผงสีขาวออกเหลือง และเนื้อผงสีออกดำแต่ด้วยรูปทรงที่เหมือนกับพระสังกัจจาย ชาวบ้านจึงนิยมเรียกว่าพระสังกัจจายหรือปิดตาอุ้มท้องจัดเป็นพระหายากและเป็นที่แสวงหาของคนทั่วไปด้วยจำนวนการสร้างที่น้อยนิดจึงเป็นพระหายากในปัจจุบัน จำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ หลวงปู่เฒ่ายิ้มจันทโชติวัดหนองบัว วัดอุปลาราม ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี จากการบันทึกของพระโสภณสมาจารย์ เหรียญสุวรรณโชติ ซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิและเป็นสมภารรูปต่อจากหลวงปู่ยิ้ม ได้ความว่า หลวงปู่ยิ้มท่านเป็นชาววังดังจังหวัดกาญจนบุรี เกิดปีมะโรงเดือน 5 วันอังคาร พ.ศ. 2387 เป็นบุตรนายยิ่งนางเปี่ยมบิดามารดาประกอบอาชีพค้าไม้ไผ่ล่อง ไปขายที่ปากอ่าวแม่กลองจนเป็นที่รู้จักของชาวแม่กลองเป็นอย่างดี ครั้นได้อายุครบบวชได้อุปสมบทที่วัดทุ่งสมออพนมทวน พระอาจารย์กลีบวัดหนองบัวเป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์แดงวัดเหนือและพระอาจารย์อินวัดทุ่งสมอเป็นพระคู่สวดได้รับฉายาว่าจันทโชติ เมื่อบวชแล้วท่านได้เรียนหนังสือของบาลีมงคลทีปนีมูลกัจจายพระเจ้าสิบชาติสูตรสนธิจนชำนาญ อีกทั้งยังสามารถท่องปาติโมกข์ได้ตั้งแต่พรรษาที่สองด้วยตัวท่านชอบเกี่ยวกับวิชาความรู้และวิทยาคมจึงได้รับคำแนะนำจากอาจารย์แดงพระคู่สวดว่าที่จังหวัดสมุทรสงครามมีพระเกจิอาจารย์เก่งๆอยู่หลายรูปท่านได้เดินทางไปหาอาจารย์รูปแรกคือหลวงพ่อพระประหลัดทิมวัดบางลี่น้อย อำเภออัมพวา ท่านเป็นอุปัชฌาย์เก่าแก่ของวัดบางช้าง เรียนทางทำน้ำมนต์โภคทรัพย์อยู่ปากอ่าวแม่กลอง ได้เรียนวิชาทำธงกันอสุนีบาต สายฟ้า และพายุคลื่นลมวิชาหลายลงอักขระทำรูปวงกลมเวลาไปทะเลแล้วขาดน้ำจืดให้เอาหวายโยนลงไปในทะเล แล้วตักน้ำในวงหวายน้ำจะจืดทันที ลูกอมหมากทุยก็เป็นที่เลื่องลือเพราะท่านได้สำเร็จจินดามนต์เรียกปลาเรียกเนื้อได้ อีกรูปคือหลวงพ่อกลัดวัดบางพรมเรียนทางมหาอุดผ้าเช็ดหน้าทางมหานิยมเชือกคาดเอวเครื่องรางรูปกระดูกงูกันเขี้ยวงา ทางคงกระพันชาตรีหลวงพ่อกลัดรูปนี้สามารถย่นระยะทางได้ และรูปสุดท้ายคือหลวงพ่อแจ้งวัดประดู่อัมพวาได้เรียนทางแพทย์แผนโบราณมีดหมอทางมหาประสานเชือกคาดชื่อตะขาบไฟหรือไส้หนุมาน หลวงปู่ยิ้ม เป็นพระที่ชอบทางรุกขมูลธุดงควัตร ออกพรรษาแล้วท่านมักจะเข้าป่าลึกเพื่อหาที่สงบธรรม สมาธิ ท่านรู้ภาษาสัตว์ทุกชนิด ชื่อเสียงกิตติศัพท์ของท่านโด่งดังไปทั่วเจ้านายและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในกรุงเทพมหานคร อาทิ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งโปรดทางวิชาไสยศาสตร์ได้ไปหาท่านถึง2 ครั้ง เลื่อมใสและนับถือท่านเป็นอาจารย์ ขอเรียนวิชาจากท่านได้มีดหมอจากท่านหนึ่งเล่มไว้ประจำพระองค์มีดหมอมีสรรพคุณปราบภูตผีปีศาจและปราบคนที่อยู่ยงคงกระพันถ้าได้ถูกคมมีดของท่านแล้วต้องเป็นอันได้เลือดไม่ว่าคนนั้นจะเก่งเพียงไรก็ไม่สามารถคุ้มครองได้ เสด็จในกรมทรงโปรดเป็นอันมาก ทั้งที่ว่าท่านเป็นศิษย์หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทมาแล้วก็ยังเกรงวิชาของหลวงปู่ยิ้มหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าท่านเคยธุดงค์มาจำวัดกับหลวงปู่ยิ้มที่วัดหนองบัวและได้แลกเปลี่ยนวิชากัน หลวงปู่ยิ้มท่านเป็นพระสมถะไม่หลงวิชาอาคมจำนวนศิษย์ของท่านเท่าที่ปรากฏคือ 1. พระโสพลสมจารย์เหรียญวัดอุปลารามวัดหนองบัว 2. พระเทพมงคลรังสีดีวัดเทวาสังฆารามวัด 3. พรการวัดวิบูลย์ล่อนวัดลาดย่า 4. พระโสพลสมณกิจหังวัดเหนือ 5. พระครูวัตสารโสพลดอกไม้วัดดอนเจดีย์ 6. พระราชมงคลวุฒาจารย์ ใจ วัดเสด็จ 7. พระอธิการ แช่ม วัดจุฬามณีอัมพวา 8. พระครูสกลวิสุทธิ เหมือนรัตนสุวรรณ วัตถุมงคลของท่านตลอดจนเครื่องรางของขลัง ต่างเป็นที่ต้องการของบรรดาลูกศิษย์ อาทิ พระปิดตาพิมพ์ใหญ่ อ่าวจุฬา พิมพ์สังกัดจายใหญ่ พิมพ์สังกัดจายเล็ก พิมพ์แข้งซ้อนใหญ่ พิมพ์แข้งซ้อน พิมพ์ข่าวบ่วงเป็นต้น ท่านได้สร้างวัตถุมงคลทั้งพระเครื่องและเครื่องราง ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับความนิยมจากผู้ที่เลื่อมใสวัตถุมงคลเหล่านี้ได้กระจัดกระจายอยู่กับบุคคลต่างๆทั้งในท้องที่และต่างถิ่นจนอาจเป็นการยากที่จะรวบรวมได้ทั้งหมดพูดถึงพระเครื่องของหลวงปู่ยิ้มที่โด่งดังมากๆเห็นจะได้แก่พระปิดตาเนื้อผงที่ทุกคนคงรู้จักกันดีและยังมีพระปิดตาที่ทำด้วยเนื้อตะกั่วอีกส่วนเครื่องรางก็มีเสือแกะจากไม้รักลูกอมตะกรุดผ้ายันและแหวนพิโรธ หลวงปู่ยิ้มมรณภาพเมื่ออายุ 66 ปีเมื่อ ศ. 0.2453 วัตถุมงคลของท่านทุกประเภทได้รับความนิยมทั้งหมดแต่ถ้าเป็นวัตถุมงคลประเภทพระปิดตาซึ่งพระปิดตาของหลวงปู่ท่านได้รับความนิยมที่สุด นอกจากนี้แล้วยังได้รับการยอมรับ และยกย่องให้อยู่ในชุดเบญจภาคี1 ใน 5 ประเภทพระปิดตาเนื้อผองอ ซึ่งในครั้งนี้จะกล่าวถึงเรื่องวิธีการสร้างและพิมพ์ต่างๆให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้ณโอกาสนี้การสร้างพระปิดตา เนื่องจากหลวงปู่เฒ่ายิ้มท่านมีวิชาอาคมมากเพราะศึกษามาหลายสำนักท่านจึงสร้างผงวิเศษไว้ มากพอสมควรครั้นได้ฤกษ์งามยามดีท่านก็แกะพิมพ์ด้วยหินมีดโดนเป็นแบบปิดตามหาลาภแล้วสร้างเป็นพระปิดตาเนื้อผงเป็นที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบันและเล่นหาสะสมเป็นสากลนิยม พระผงตามที่หลวงปู่เหรียญบันทึกรายละเอียดเอาไว้ว่ามีส่วนผสมอันประกอบไปด้วยผงอิทธิเจผงปฐมังผงพุทธคุณผงมหาราชผงตรีนิสิงเหผสมด้วยว่าน108เกสรดอกไม้บูชาพระ108คละโบสถ์ไคลเจดีย์ไคลสมาใบโพข้าวสุกบาทพระพุทธขี้เหล็กจานหนังสือใหญ่นำมาบดให้ละเอียดเป็นผงและที่สำคัญขาดเสียมิได้คือรักหมาร่าที่ขึ้นในตาพระพุทธ ซึ่งรังหมาร่านี้เองที่ทำให้หลวงปู่ต้องรอนานถึง7 ปีกว่าจะได้สร้างพระหลังจากมวลสารอื่นมีพร้อมแล้วผสมรวมกันแล้วนำไปกดพิมพ์พระในแม่พิมพ์ที่ได้แกะเตรียมเอาไว้แล้ว พระเนื้อผงของท่านมีทั้งประเภทเนื้อผงล้วน และเนื้อผงคลุกรักแม่พิมพ์แกะจากหินมีโกนมีด้วยกันหลายพิมพ์ แต่ที่โด่งดังนิยมกันมากคือพิมพ์พระภควัมบดีหรือพระปิดตานั่นเอง การสร้างพระปิดตานั้นน่าจะสร้างหลายครั้ง ในลักษณะสร้างไปแจกไป พอหมดก็สร้างขึ้นมาใหม่ด้วยวรรณะของเนื้อปรากฏความแตกต่างให้พอสังเกตได้ แม้มวลสารหลักต่างๆเหมือนกัน แต่อัตราส่วนในการผสมจะต่างกันไปในแต่ละครั้ง ด้วยไม่มีสูตรผสมตายตัวนั่นเอง พระเนื้อผงหลวงปู่ยิ้มสามารถแยกออกได้เป็นสี่พิมพ์หลักๆ คือ 1. พระปิดตาพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์ชลูดรูปพรรณสันฐานโดยรวมพระพิมพ์นี้จะมีลักษณะสันฐานสูง ชลูดชาวบ้านจะเรียกกันติดปากว่า พิมพ์ยืด พระพิมพ์นี้มีส่วนสูงประมาณ 2.5 ซม.ลักษณะขอองอ องค์พระเอเป็นรูปลอยองค์พระหัตถ์สองข้างปิดพระเนตรกลมกลืนประทับนั่งขัดสมาธิราบพระเพลา ส่วนขาเหยียดตรงติดกันจนมีลักษณะคล้ายฐานเขียงไม่ปรากฏซ้อนพระชง แข้ง แต่อย่างใดจึงมีลักษณะโดยรวมคล้ายฐานเขียง รายละเอียดอื่นๆไม่ปรากฏชัดเจน สิ่งที่ควรสังเกตในพระพิมพ์นี้คือพระเพลาด้านขาวขององค์พระยกสูงกว่าด้านซ้ายอย่างเห็นได้ชัด อีกประการหนึ่งคือการกดพิมพ์นี้ส่วนของปีจะปรากฏเนื้อเกินฉะนั้นพระทุกองค์จะปรากฏร่องรอยของการตัดขอบซึ่งการตัดของพระแต่ละองค์จะไม่เหมือนกัน ด้านหลังของพระพิมพ์ใหญ่นิยมหรือพิมพ์ชลูดด้วยเหตุที่พระพิมพ์นี้แกะจากหินมีดโกน วิธีการกดพิมพ์พระจึงต้องใส่เนื้อพระให้เต็มพิมพ์ก่อน จากนั้นจึงทำการปาดเนื้อพระที่เกินออก มักปรากฏรอยปาดเพื่อให้หลังเรียบด้านหลังจึงมีลักษณะรอยคลื่นของการปาดหรือปาดเรียบให้องค์พระที่สมบูรณ์จะเห็นรายปาดชัดเจนเว้นแต่พระที่แกะมาจากขันน้ำมนต์และแกะจากเสาโบสถ์ครั้งบูรณะครั้งใหญ่ซึ่งจะเป็นแบบหลังเรียบและเมื่อแกะองค์พระออกจากแม่พิมพ์ จึงได้มีการปาดเนื้อพระด้านข้างออก จึงทำให้สันฐานขององค์พระมีขนาดแตกต่างกันขึ้นอยู่กับการปาดชิดหรือห่างจากองค์พระจัดเป็นลักษณะที่ควรสังเกตในพระพิมพ์นี้อีกประการหนึ่ง พระพิมพ์นี้มักจะนิยมเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พิมพ์ชลูด ซึ่งไม่ว่าจะเรียกชื่อใดต่างหมายถึงพระพิมพ์เดียวกัน เป็นพระมาตราฐานและได้รับความนิยมสูงสุดเนื้อนิยมคือ เนื้อเหลือง รองลงมาด้วย เนื้อผงคลุกรัก เนื้อขี้เป็ด เนื้อพระเมื่อผ่านการใช้ 2. พิมพ์พระสังกัจจายซึ่งพระพิมพ์นี้ ปัจจุบันวงการมักนิยมเรียกชื่อพิมพ์กันหลายอย่าง เช่น พิมพ์พระสังกัจจาย พิมพ์พุงป่อง พิมพ์อุ้มท้องเป็นต้น ลักษณะของเนื้อหามวลสารในพิมพ์นี้จะแบ่งเป็นสองลักษณะ 1. เนื้อเหลืองจัดเป็นเนื้อนิยมวรรณะของเนื้อออกเหลืองอมคล้ำ 2. เนื้อคลุกรักหรือเนื้อขี้เป็ดเนื้อประเภทนี้มีให้พบเห็นน้อยมาก ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพระเนื้อผสมที่มีวรรณะค่อนข้างจะออกเหลืองคล้ำ พระพิมพ์นี้จะมีลักษณะสันฐานต้อ ชาวบ้านจะเรียกกันติดปากว่า พิมพ์อุ้มท้องหรือพิมพ์พุงป่อง พระพิมพ์นี้มีส่วนสูงประมาณ 1.2 ซม.ลักษณะของพิมพ์ดูแตกต่างจากพิมพ์ยึดโดยชัดเจน องค์พระเป็นรูปลอยองค์พระหัตถ์สองข้างประสานกันเหนือตัก ลักษณะนั่งสมาธิรับกับช่วงพระอุทร ท้อง ยื่นล้ำอวบอ้วนแบบพระสังกัจจายไม่ปรากฏฐานเขียงหรืออาสนะรองรับแต่อย่างใด ด้านหลังของพระพิมพ์พระสังกัจจายจะเป็นแบบหลังปาดเรียบ ทั้งนี้เพราะแม่พิมพ์แกะจากหินมีดโกน เช่นเดียวกับพิมพ์ยึดเป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมรองลงมาจากพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์ชลูด ด้วยข้อนี้เป็นจุดพิจารณาที่สำคัญในเนื้อพระของหลวงปู่ยิ้มเมื่อผ่านการใช้สัมผัสถูกเหงื่อ สีของพระจะเปลี่ยนเป็นสีคล้ำขึ้นจนเกือบจะดำ แต่จะไม่เป็นสีเดียวกันตลอดทั้งองค์จึงมักเรียกว่า มีผิวลายตุ๊กแก ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์อีกประการหนึ่งของพระเครื่องของท่านเนื้อหามวลสารมีทั้งเนื้อเหลืออันเป็นเนื้อนิยมและเนื้อผงคลุกรัก เนื้อขี้เป็ดมีให้พบเห็นน้อยในเนื้อพระเพศหลัง ในพระพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์สังกัจจายนั้น พระบางองค์ตามพื้นผิวของพระหากปรากฏมีคราบสีน้ำตาลเกาะเป็นคราบปกคลุมอยู่บางๆแสดงว่าเป็นพระที่ได้จากโถหรือบาทในพระอุโบสถหลังเก่าคราวบูรณะครั้งใหญ่เมื่อปีพ.ศ. 2497 พร้อมๆกับพระท่ากระดานจำนวนหนึ่งในสมัยหลวงปู่เหรียญเป็นเจ้าอาวาส 3. พระปิดตาพิมพ์แข้งซ้อนหรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า พิมพ์ต้อ พระพิมพ์นี้จัดเป็นพระพิมพ์มาตรฐานอีกพิมพ์หนึ่ง แต่ลักษณะเนื้อหามวลสารจะแลดูแตกต่างไปจากพิมพ์ใหญ่นิยม และพิมพ์พระสังกัจจายอยู่พอประมาณส่วนใหญ่พระพิมพ์นี้ที่พบจะมีการลงรักมาแต่เดิม แต่หลายท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยพานอาจตีเป็นของพระคณาจารย์องค์อื่นไปเสีย ลักษณะของพระเป็นรูปลอยองค์ครึ่งซีก พระหัตถ์ทั้งสองข้างยกปิดพระเนตรอย่างกลมกลึง ไม่ปรากฏ รายละเอียดของนิ้วมือประทับนั่งแบบสมาธิราบ แต่ส่วนปลายพระเพลาข้างขวากลับชี้ขึ้น จนมีลักษณะเหมือนกับยกแข้งจึงมองดูคล้าย แข้งซ้อน ขนาดองค์พระมีส่วนสูงประมาณ 2 เซนติเมตร ฐานกว้างประมาณ 2.5 เซนติเมตร ด้านหลังพระปิดตาพิมพ์แข้งซ้อนเป็นแบบ หลัง เบี้ย คืออูมนูนเล็กน้อย และเท่าที่พบเห็นพระส่วนมากจะปึกเกิ้ลด้านหลังอูมคล้ายกับหลังเบี้ยมวลสารวรรณะจะมีสีเหลืองอมน้ำตาล และสีเขียวอมเทาลักษณะโดยรวมของพระปิดตาพิมพ์แข้งซ้อน นั้นมีความคล้ายกับพระปิดตาของหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนกทม.เฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการวงพระกร แขนที่เป็นลักษณะแขนชิดเช่นเดียวกัน พระพิมพ์นี้ส่วนใหญ่จะมีการลงรักมาแต่เดิม ในปีพ.ศ. 2497 มีการค้นพบพระพิมพ์นี้ถูกบรรจุภายใน โถหรือบาทเช่นเดียวกับพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระสังกัจจายและพระท่ากระดานด้วย 4. พิมพ์โบราณพระพิมพ์นี้จัดเป็นพระพิมพ์ที่สร้าง ยุคแรกของท่านลักษณะพิมพ์ทรงของพระพิมพ์โบราณนั้นมีความคล้ายกับพิมพ์ใหญ่และพิมพ์พระสังกัจจายแต่แม่พิมพ์ที่นำมากดพิมพ์นั้น เป็นแม่พิมพ์คนละตัวกันทำให้มีความแตกต่างทางพิมพ์ทรงอยู่พอประมาณพระพิมพ์นี้ส่วนมากจะเป็นพระคลุกรักขี้เป็ดแต่ก็มีพบเนื้อเหลืองบ้างแต่น้อย และด้วยเหตุที่เป็นเนื้อผงคลุกรักซึ่งยากแก่การกดพิมพ์จึงทำให้พระมีลักษณะบิดเบี้ยวผิดรูปไปบ้าง ทั้งนี้เพราะการหดตัวของมวลสารที่ไม่เท่ากัน ด้านหลังพระปิดตาพิมพ์โบราณจะเป็นหลังปาดแต่การปาดจะมีลักษณะราบเรียบไม่ปรากฏรอยคลื่นเหมือนพิมพ์ใหญ่และพิมพ์พระสังกัจจายเหมือนพิมพ์ไห เนื่องด้วยเป็นพระเนื้อผงคลุกรักจึงทำให้เห็นความต่างกันของการจัดตัวของเนื้อพระขึ้นอยู่กับว่าตอนผสมมวลสารคลุกรักว่าใส่น้ำรักมากน้อยเพียงใดหากผสมน้ำรักน้อยเนื้อพระก็จะละเอียดร่วนซุยแต่หากผสมน้ำรักมากมวลสารก็จะจับตัวเป็นก้อน หยาบจึงทำให้พระเนื้อผงคลุกรักมีทั้งพระโซนที่เป็นเนื้อหยาบและเนื้อละเอียดจึงไม่มีข้อยุติเด็ดขาดใน การดูการจับตัวของเนื้อพระเพียงแต่ให้ดูมวลสารของเนื้อพระเป็นหลักในการพิจารณา การเช่าบูชานั้นจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังและความชำนาญส่วนตัวเป็นอย่างมาก การลงรัก การลงรักเคลือบตามพื้นผิวขององค์พระนั้น วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อเป็นการรักษาสภาพขององค์พระให้คงทนยากแก่การชำรุดผุกร่อนสื่อต่อไปในอนาคตซึ่งการลงรักในพระเนื้อผงของหลวงปู่ยิ้มนั้นมีอยู่สองลักษณะด้วยกันคือ 1. การลงรักเดิมการลงรักเดิมหรือลงรักเก่านี้เป็นการลงรักมาแต่เบื้องต้นภายกลางการสร้างเสร็จใหม่ๆสมัยหลวงปู่ยิ้มโดยท่านเป็นคนลงรักเองหรือลูกศิษย์ที่ได้รับแจกแล้วนำไปลงรักเองก็เป็นไปได้ทั้งสองกรณี 2. การลงรักใหม่ภายหลังหลวงปู่ยิ้มมรณภาพยังคงปรากฏมีพระเนื้อผงหลงเหลืออยู่จำนวนหนึ่งซึ่งเก็บรักษาเอาไว้ต่อมาหลวงปู่เหรียญได้นำมาลงรักเพื่อเป็นการรักษาสภาพและแจกจ่ายแก่บรรดาลูกศิษย์ในวาระและโอกาสต่างๆจึงเรียกว่าการลงรักใหม่รวมไปถึงการลงรักในยุคต่อๆมาของบรรดาผู้เป็นเจ้าของพระ ซึ่งพระที่นำมาลงรักทั้งเก่าและใหม่ดังกล่าวนี้มีทั้งพิมพ์ใหญ่นิยมพิมพ์พระสังกัจจายส่วนพิมพ์แข้งซ้อนนั้นปกติจะเป็นพระที่มีการลงรักมาแต่เดิมอยู่แล้ว พระเนื้อชินตะกั่วผสมดีบุก อันหนึ่งนอกจากพระเนื้อผงดังกล่าวมาแล้วในพระหลวงปู่ยิ้มยังปรากฏพระพิมพ์ซึ่งสร้างจากเนื้อชินตะกั่วผสมดีบุกรวมอยู่ด้วยแต่มีจำนวนไม่มากนักได้รับการยอมรับและเล่นหาเป็นมาตรฐานเช่นเดียว การดูการจับตัวของเนื้อพระเพียงแต่ให้ดูมวลสารของเนื้อพระเป็นหลักในการพิจารณา การเช่าบูชานั้นจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังและ กับเนื้อผงพระบางองค์ยังปรากฏรอยจานอักขระมีคราบไขขาวขึ้นประปรายจึงเป็นที่น่าเชื่อถือได้ว่าพระเครื่องหลวงปู่ยิ้มมีเนื้อตะกั่วผสมดีบุกด้วย พระเนื้อชินตะกั่วผสมดีบุกนี้พบได้ทั้งในพิมพ์ใหญ่นิยมพิมพ์พระสังกัจจายพิมพ์แข้งซ้อนการเล่นหาสะสมพระเนื้อนี้นอกจากลักษณะพิมพ์ทรงแล้วยังจำเป็นต้องพิจารณาถึงความเก่าของเนื้อพระด้วยว่ามีอายุความเก่าถึงยุคหรือไม่ การสร้างพระเครื่องของหลวงปู่เหรียญทั้งหมดท่านไม่เคยสร้างพระพิมพ์ที่มีลักษณะเหมือนกันกับพระเครื่องของหลวงปู่ยิ้มเลยแม้แต่องค์เดียวซึ่งเรื่องนี้ชาวเมืองกาญทราบกันดีจะมีก็เพียงนำพระเครื่องของหลวงปู่ยิ้มท่านนำมาลงรักใหม่ในสมัยของท่านเท่านั้น และที่พบเห็นได้ชัดเจนคือการสร้างขั้นน้ำมนต์ล้างหน้าด้วยไม้สมปล่อยนำมากลึงแล้วลงรักภายในขันบรรจุพระพิมพ์วางเรียงกันเป็นวงกลมโดยมีพระพิมพ์องค์ที่วางอยู่ตรงกลางจะเป็นพระของหลวงปู่ยิ้มจะเป็นเช่นนี้ทั้งหมด พ่อเฒ่ายิ้มวัดหนองบัวหรือหลวงปู่ยิ้มจันทโชติท่านเป็นอริยสงฆ์องค์หนึ่งที่มีความรู้ความสามารถมาก เพราะเป็นผู้มั่นเรียนรู้มั่นศึกษาจนจบวิชาอาคมหลายศาสตร์หลายแขนงจากสำนักดังๆหลายแห่งจนมีความปราดเปรื่องด้านวิชาอาคมสูงยิ่ง ท่านได้คิดค้นวิชาคาถาอาคมขึ้นไว้หลายแขนงวิชาด้วยกันด้านไสยศาสตร์และวิชาแพทย์แผน โบราณเป็นอมตะเถราจารย์ผู้สร้างคุณวิเศษทั้งด้านปริยัติปฏิบัติเรืองด้วยเวทวิทยาคมพุทธาคมเข้มขลังเกียรติคุณเกริกก้องปฐพีมาตราบทุกวันนี้